สวัสดีครับ ผม RuBisCo นะครับ วันนี้ผมเล่นรถถังเมกานะครับ ซึ่งมีคนบอกว่ารถถังจีนดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมเลือกมาแล้ว ผมจะยอมรับความทรมานนี่เอง เพราะผมอยากเล่นคันนี้ ผมอยากเล่นคันนี้ครับทุกคน ผมจะยอมรับความทรมานที่เกิดขึ้นเอง ฟันมาเลย ชื่ออะไรนะ มีฮอกเหรอ ฟันมาเลยมีฮอก กลางอกเนี่ย ฟันมาเลย เวน ผมจะเป็นโลโลโนอาโฮโลนะครับ ไปละ โลโลโนอาโฮโล หลงทิศหลงทาง ไปไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ โอ้โห ต้องพากเป็นแบบ เอส วันไหม เฮ้ย มันมันจุ่มเหมือนตรงนู้นวะ ตรงนั้นมีจิ้มจุ่มเหรอ มีจิ้มจุ่มเดี๋ยวพี่จะจิ้มหนุ่ม จุ่มหนุ่ม โอ้ย อ้าว เช โอ้ baby shark baby shark เอ้ย บอกมีคานิกะละกะ พูดอะไรเนี่ย อย่าพูดว่ามีคาละกะ มันต้อง มันนิดนึงอะ นิดนึงอะ สะกิดนิดนึงอะ ผมพยายามอยู่ เฮ้ย เพื่อนแม่งเอาไปละ โถมมีอะไรไม่กินไม่แบ่งแบ่งกันเลย ผมขอเช็คมุมก่อนนะ อ๋อเพื่อเอาไปอีกอีละ เพื่อกี่อีละนะเพื่อนนี่ ไม่ไหวละเนี่ย อุ้ย มันจะเอาผม ไม่ให้มันกินหรอก อ้าวนะอัคระมาฝะ อย่าให้เธอตะกี้ หนีดิครับ อยู่ทำไมล่ะ มันน่าจะต้องโดนตรงนี้เว้ย ไปเลย น้องชายพี่ ไปเลย น้องชายพี่ ตาย ไม่ตาย น่าจะสู้ได้แค่นี้อ่ะ น่าจะยิงไม่เข้า เอาดิ มาดิ ตายซะ เวรเอ้ย ไม่โดน ตายซะ เฮ้ย มันบ่ตาย เฮ้ย what อ๋อ ผมออกนอกแมป <laughs> ผมออกนอกแมปเอง my bad ก็กำลังงงกูตายได้ยังไง กูตายได้ไงอ่ะ เออ ผมออกนอกแมป กลยุทธ์ยุทธวิธีการเลยกับผมที่เบื่อจริงๆเลย ต้องมีคนเกลียดเชื่อว่าแบบ เฮ้ย ทำไมพี่พูดไม่ชัดอ่ะ แล้วไงต่อครับน้อง <laughs> ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะกะเอ จะกะเกเอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนู อย่าแย่งของเฮีย ไอ้เด็กเบอร์ตอง เฮียเล็งไว้แล้ว เฮียเล็งไว้แล้ว วู้ฮู้ ว้าว กูจะตายเวร ใช่ไหม ตัวเสือกนะ แปดเอ็ดนะ ไอ้แปดเอ็ดตัวเสือกนะ <laughs> เกลือเหลือเกินผมเกลือจริงๆนะ แบบ เอาผมไปเป็นแบบ อ่าซอบิดได้เลยอ่ะ เออ เกลือเกิน เกลือเกลือ โอ้โห คือทางคลิปฆ่าคนเดียว เฮ้ย เราเล่นเกมมาสนุกอยู่แล้ว ไม่ได้เอาเครียดนะ เอ้ยเปล่าเลยนะเมื่อกี้มึงโดนกูน้อย มันมีตัวนี่ไง ไอเวน ชิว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 โอ้ชิวชิว ชิวชิวเอ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ เฮ้ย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 อย่ายุ่งอย่ายุ่ง เฮ้ย มันมาตายตั้งแต่ไกลนี่แย่แล้วดิแย่แล้วแย่ละ เอ้ยไอ้น้องผมดับไฟเลยผมใช้มั่วแล้วตอนนี้ ให้ผมสักสี่คิวได้ไหมพี่ชายพี่ชาย พี่ชายผมสี่คิวได้ไหม พี่ชายฆ่ามาหน่อย โอ้พี่ชาย พี่ชาย save my life ผมไว้ผมไม่อยากจะพูดจริงๆว่าถ้าไม่มีพี่ชายนี่ผมคงตายไปแล้ว คือตอนนี้มึงจะพูดสำเนียงอะไร <laughs> มึงจะพูดไม่ชัดก็ไม่เอาละจะเอ้ยผมอยากพูดสำเนียงอีสานได้นะแล้วก็สำเนียงใต้ถ้าผมอู้เหนือได้นี่โอ้โห RuBisCo เอาทุก accent นะครับ แบบ พลัมพลัมพืชแปลว่าอะไรวะไม่ไม่พูดกันเจ็บขี้เออแบบเจ็บขี้ก็มีมีเพื่อนคนใต้ใช่ไหมแบบเพื่อนบอกเออเจ็บขี้เชี่ยขี้มันเจ็บได้เหรอวะมันแปลว่าอะไรว่าเจ็บขี้อ๋อแปลว่าปวดท้องโอเคโอเค อ่ะภาษาเหนือ ยังฟังออกอยู่ภาษาอีสานเนี่ยแบบ นิดนึงนิดนึงแบบแค่นิดเดียวจริงนะถ้ามาแบบมาแรปให้ฟังนี่แบบฮะ เออ แต่สำหรับผมภาษาเหนือแบบอู้ น่าฮักสุดแล้ว <laughs> ก็มันแบบมันดูแบบ น้ำเสียงมันดูโอเคอะ เฮ้ยนี่ผมมารีวิวรถรถถังอเมริกาเด้อ โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย